สวัสดีค่ะ รีวิวหน้าสดมาอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากว่ามีลูกเพจหลายท่านนะคะ ถามว่าแม่หญิงใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ในการบำรุงผมนะคะ เห็นแบบว่าผลเป็นแบบนี้ ผมดกดำไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะหมิงก็ว่าธรรมดานะ ร่วงไปก็เยอะ แต่ว่าผมเกิดใหม่ก็เยอะนะคะ ก็ถามกันมามาก ถ้าสำหรับ ผมร่วงเนี่ย จะใช้เป็นเซรั่ม เป็นน้ำมันหัวหอมนะคะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ย หาซื้อไม่ได้ ถึงมีก็ราคาแพงมาก นักหญิงก็เลยจะมา แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ก็ใช้อยู่เหมือนกันในกรณีที่ต้องการบำรุงหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นเปล่าเอ่ย นี่นะคะ ดาเบอร์ อัมลา ดาเบอร์เป็น ยี่ห้อนะคะ ส่วนคำว่าอัมลาคือแปลว่ามะขามป้อม เขาจะใช้ น้ำมันตัวนี้นะคะ หมักผมก่อนสระคนอินเดียนะคะ เขาจะเอาน้ำมันตัวนี้หมักผมก่อนสระ ทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าสระผมแล้วค่อยมาหมักนะคะ หมักก่อนสระ วันนี้แม่หญิงก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นผมที่ เดี๋ยวเราจะต้องสระผม เราก็เลยจะมาหมักก่อน แล้วก็แกะขวดออกมาเลยนะคะ ไม่วุ่นวายอะไรมาก ไม่ได้ว่าต้องสระผมก่อนนะ ผมแห้งๆแล้วนี่แหละ ชโลมไปเลยค่ะ เทใส่ฝ่ามือแบบนี้นะ น้ำจะเป็นเขียวๆ กลิ่นเขาก็จะนิดนึง นี่ค่ะ ชโลมไปเลยค่ะ ผมเนี่ยนะ ตรงช่วงผมเนี่ย ชโลมพอประมาณนะคะ ไม่งั้นมันจะเยิ้ม นะคะ ถ้าเราไปใส่มากเนี่ยมันเยิ้มติดเสื้อผ้า นี่ค่ะ สำหรับช่วงผมยาวคือประมาณนี้พอนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะ ต้องเน้นชโลมก็คือ โคนผมและหนังศีรษะ เพราะอะไร การใช้น้ำมันหมักผมก่อนสระนะคะ จะทำให้หนังศีรษะเราเนี่ย เป็นการเติมน้ำมันให้หนังศีรษะก่อน หนังศีรษะจะได้ไม่แห้ง บางคนก็บอกว่า ก็ผมมันหนังศีรษะมัน อันนั้นมันมันตามธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้เป็นมันแบบบำรุง เราก็จะเติมเข้าไป ตามโคนผมนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเยิ้ม เอาให้ทั่วนะคะ จะก้มหัวอะไรก็ได้ มาอีกแล้วรีวิวพลีชีพ ไม่ต้องห่วงสวยเลยทีนี้ อ่ะ ชโลมไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ นวดนวดนะคะ ให้น้ำมันซึมเข้าหนังศีรษะให้ดีเลย แป๊บหนึ่งนวดแป๊บหนึ่งนะคะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ม้วนผมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วใช้ หมวก คลุมอาบน้ำนะคะ คลุมไว้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็หมักเอาไว้ประมาณ2ชั่วโมง แล้วค่อยไปสระ อันนี้แม่หญิงชโลมเรียบร้อยแล้วเราก็จะทิ้งไว้2ชั่วโมงนะคะ กลับมาไปสระผมกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาแม่หญิงแนะนำว่าอย่างน้อยๆสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีค่ะ ถ้าไม่มีเวลาถึง2ชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงหมักไว้ก็ได้ทีนี้เราก็จะไปสระผมกันค่ะสระเลยนะคะสระใช้แชมพูครีมนวดปกติเลยไม่ใช่ว่าแค่ล้างๆออกแล้วก็เหลือน้ำมันอะไรอันนี้ไม่ต้องนะคะสระไปเลยปกติ แม่หญิงก็ขอไปสระผมก่อน สระเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเป่าผมให้ดูค่ะว่าหลังใช้เนี่ย ลักษณะผม จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เปียกมาเลย สระผมปกติเลยนะคะ ซับให้แห้ง แล้วก็จะเป่าพัดลมจะปล่อยให้แห้งเองหรือว่าจะใช้ไดร์เป่าก็ตามสะดวกเลยนะคะแต่แม่หญิง ใช้ไดร์เป่านะคะเพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวเป่าผมเสร็จแล้วกลับมาเจอกันค่ะ ไม่รีดไม่ไดร์นะคะ เป่าให้แห้งอย่างเดียว อ่ะ แห้งแค่นี้พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผมจริงนะคะ ที่หมักเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ หลังจากเป่าแห้งก็ได้แบบนี้นะคะ หนังศีรษะก็สะอาดดีนะคะ ไม่แห้ง เนี่ยค่ะ ที่สอบถามกันมานะคะ เกี่ยวกับแม่หญิงใช้อะไรบำรุงผมนะคะ ก็ตามนี้เลยคือขวดนี้นะคะ Dabur Amla Oil ก็คือน้ำมันมะขามป้อมนะคะ ยี่ห้ออินเดีย ยี่ห้อนี้เนี่ยเก่าแก่มานานแล้วนะคะ ในอินเดีย ราคาถูกไม่แพง ใครจะตำตามแม่หญิงจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์ไปตำกันได้ สะดวกที่ไหนตำที่นั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แม่หญิงจะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาหน้าสดไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ